สวัสดีครับน้องๆวันนี้พี่เพชรก็มาอัดคลิปให้เหมือนเดิมนะครับก็วันนี้ก็เป็นเทคนิคการใช้คอมพิวเตอร์นะครับเรื่องการสมัครอีเมลนะครับน้องๆหลายๆคนอาจจะยังสมัครอีเมลกันไม่เป็นนะครับพี่เพชรก็จะมาสอนสมัครอีเมลกันนะครับก็อีเมลที่พี่เพชรจะสอนสมัครวันนี้ก็จะเป็นของ Gmail นะครับเนื่องจากที่แนะนำให้ใช้ Gmail เพราะว่า Google นี้เขา มีอะไรให้เราเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการ เชื่อมต่อระบบ Google Doc นะครับใช้เอกสารอะไรอย่างนี้ก็จะใช้ได้ดีกว่านะครับถ้าน้องๆใช้ของค่ายอื่นอาจจะต้องมีการสมัครซ้ำซ้อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่เพชรก็จะมีโครงการสอนคอมอะไรต่างๆนะครับให้น้องๆที่มีความสนใจในด้านคอมพิวเตอร์นะครับก็มาหัดทำกันนะครับก็อย่างที่พี่เพชรบอกแหละครับว่าเด็กทีนนะครับไม่ใช่มีแค่ เรื่องเรียนอย่างเดียวนะครับก็จะมีสาระอื่นนะครับเพราะเป็นชุมชนของเด็กวัยมันนะครับก็คือพวกเราก็จะมาช่วยกัน แชร์ความรู้นะครับจะแชร์ความรู้ได้ก็จะต้องมีทักษะทางด้านคอมพิวเตอร์นิดนึงนะครับเพราะว่าพี่เพชรอยากจะให้เป็นศูนย์รวมของเด็ก นะครับทั้งเด็กเด็กเล็กเด็กน้อยเด็กวัยรุ่นนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ก็ได้นะครับก็เรามีความรู้อะไรก็มาแชร์กันแต่คราวนี้เนี่ยการจะใช้สื่ออินเทอร์เน็ตได้คล่องแคล่วนะครับมันก็จะต้องมีหลักๆเลยก็คืออีเมลนะครับ2คอมพิวเตอร์3นะครับโน้ตบุ๊กหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องมีอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ4ก็คือความรู้ความสามารถเบื้องต้นนะครับ อ่ะไม่เสียเวลาละนะครับก็การที่จะสมัคร Gmail นะครับเราก็ไปเข้าที่ Google ก่อนก็ได้ครับมันจะมี2ทางการเข้านะครับ ทางที่1ก็คือเข้าผ่าน Google นะครับคลิกที่ Gmail ด้านบน นะครับ หรือช่องทางที่2นะครับคือพิมพ์ตรงๆไปเลยว่า www.gmail.com นะครับน้องๆก็จะเข้าได้2ช่องทางก็แล้วแต่จะ ถนัดทางด้านไหนนะครับแต่ก็สำหรับเอาไว้สำหรับน้องๆที่ไม่มีพื้นฐานก่อนละกันนะครับก็อันดับแรกเข้าที่ Google นะครับ google.com google.co.th นะครับจากนั้นก็มาที่ตรงข้างบนครับ G นะครับ MAIL Gmail นะครับคลิกเข้าไป นะครับ Gmail จะมีรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับความสามารถของ Gmail นะครับ1น้องๆสามารถเอา Account Gmail เนี่ยไปสมัครนะครับ Play Store นะครับหรือ Google Play นะครับได้นะครับก็คือเอาไว้โหลดแอปต่างๆใส่แท็บเล็ตนะครับหรือว่าสมาร์ทโฟนของเรา นะครับ ยังไม่พอนะครับก็ยังใช้สามารถส่งได้นะก็คือพูดง่ายๆว่า Account เดียวหรืออีเมลเดียวเนี่ยก็ใช้ได้ตลอดนะครับหน้าตาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับตรงนี้ก็คือใช้ใส่ชื่อผู้ใช้นะครับ รหัสผ่านนะครับแต่ถ้าเรายังไม่มีนะครับเราก็ใช้การสมัครนะครับสมัครตรงไหนก็มาด้านบนนี้ครับสร้างบัญชี นะครับ กดสร้างบัญชีเสร็จปุ๊บเรากรอกชื่อเลยครับพิมพ์ชื่อเข้าไป นะครับ ใส่ชื่อเข้าไปครับ เอาเป็น เป็นอะไรดี คิดไม่ออกครับ เอาเป็นพี่เพชรก็ พอดีพี่เพชรมีหลายอีเมลมากนะครับเอาเป็นอะไรดี ยิ้มหน่อย นะครับ ยิ้มหน่อย นะครับไม่รู้จะได้ป่ะเราพิมพ์เสร็จปุ๊บนะครับกดนะครับถ้าเกิดนี้คือถ้าใช้แล้วก็เขาบอกมีคนใช้ชื่อนี้แล้วก็ต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยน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  พี่เพชรก็ได้ นะครับได้ไหม ไม่ได้เพราะเขาบอกว่าป้อนให้มีความยาวระหว่าง6ถึง30ตัวนี้มีกี่ตัวครับ1 2 3 4 5ยังไม่ถึงครับก็เอาเป็นพี่เพชร3,000แล้วกัน พี่เพชร 3,000 ได้ไหมโอเคไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ผ่านนะครับคราวนี้มาใส่รหัสครับ รหัสความปลอดภัยนะครับ ตอนนี้มันบอกของเราสั้นเกินไปนะครับมันบอกว่าให้ใช้อย่างน้อย8ตัวนะครับอย่าใช้รหัสผ่านจากเว็บไซต์อื่นหรือชื่อที่ชัดเจนเกินไปนะครับอย่างเช่นชื่อสัตว์เลี้ยงนะครับเพราะว่าอาจจะมีการ แฮ็กเข้ามาได้นะครับเราอาจจะใช้เป็นเบอร์มือถือเบอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่คนอื่นไม่สามารถเดาได้นะครับคราวนี้พี่เพชรก็ตั้งเลยครับเราจะมองไม่เห็นนะครับตรงนี้น้องๆต้องจำนะครับ โอเคเห็นไหมคาดเดายากแล้วครับมันจะบอกให้อันนี้แล้วก็มาช่องยืนยันแล้วก็ใส่ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นิดนึงนะครับคลิกตรงนี้นิดนึงนะครับเนื่องจาก <coughs> ต่างประเทศนะครับเขาไม่ให้เด็กอายุ เขาไม่ให้เด็กอายุต่ำกว่า13นะครับมีอีเมลนะครับเราเลยจะต้องมีการโกงอายุกันนิดนึง นะครับ ก็ใส่วันเกิดนะครับ ปีนะครับเป็นปีคศนะครับ ก็น้องๆก็เอาปีเกิดของน้องๆนะครับ ปีเกิดน้องๆเดี๋ยวพี่ไปเปิดเครื่องคิดเลขแป๊บนึงครับ เอาปีเกิดของน้องๆนะครับ ตั้งนะครับลบ543นะครับก็จะเป็นปีคริสต์ศักราชนะครับแต่คราวนี้ถ้าน้องๆอายุคนไหนที่ยังอายุไม่ถึง13นะครับพี่เพชรจะให้งี้ครับ เอา ปีปัจจุบันนะครับคือ2013นะครับลบด้วยนะครับ15นะครับก็คืออายุ15แล้วนะครับก็คือ1998นะครับน้องๆก็ใส่ไป1998นะครับแต่อันนี้เป็นของพี่เพชรก็86นะครับใครอยากแก่เข้าพี่เพชรก็ได้นะครับเพศเลือกเพศครับ เพศหญิงเพศชายนะครับอื่นๆนะครับ มือถือ บังคับหรือเปล่า ถ้าน้องๆมีเบอร์มือถือก็ใส่ไปนะครับถ้าไม่มีก็ลองข้ามไปก่อนนะครับ ก็ข้ามไปตรงข้างล่างนะครับ อันนี้ต้องไม่ต้องนะครับน้องๆมาด้านล่างเลยนะครับตรงนี้เขาให้พิสูจน์คือน้องๆอ่านเลขไม่ออกก็จะใช้สำหรับที่คนที่มีมือถือนะครับกลับมาตรงนี้นิดนึง นะครับพิมพ์ตามนี้เลยนะครับตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่ตัวเล็กก็ตัวเล็กนะครับ F ใหญ่ L เล็ก O เล็ก S เล็ก A เล็ก T เล็กนะครับแล้วก็เคาะ THE นะครับ ตำแหน่งที่อยู่นะครับก็คือประเทศไทยนะครับแล้วก็มีข้อกำหนดน้องๆก็ติ๊กไปเลยเพราะถ้าน้องๆไม่ติ๊กก็สมัครไม่ได้ นะครับเสร็จปุ๊บ ก็กดขั้นตอนต่อไป นะครับ ถ้ามันมีปัญหาเดี๋ยวระบบก็จะแจ้งให้ครับได้ละนะครับ โปรไฟล์ของคุณนะครับพี่เพชรคงพักนะครับ Gmail อันนี้ก็อ่านละเอียดได้ใครไม่อ่านก็ข้ามถ้าใครอยากจะเพิ่มรูปก็เพิ่มได้นะครับ กดเพิ่มรูปโปรไฟล์ นะครับ เราก็เลือกรูปจากคอมพิวเตอร์ของเรา มีรูปอะไรให้บ้าง พี่เพชรรูปนี้แล้วกัน นะครับ ก็กด ทำตามกันเลยนะครับไม่ยากอะไร นะครับโอเครูปนี้นะครับก็กดตั้งพอได้เลือกรูปที่พอใจแล้วก็กดตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ นะครับ เสร็จปุ๊บก็กดขั้นตอนถัดไปนะครับ เราก็รอแป๊บหนึ่งนะครับปุ๊บนะครับตรงนี้จะขึ้นหัวข้อว่าพี่เพชรนะครับ 3000@gmail.com อันนี้คืออีเมลของพี่เพชรเองนะครับอีเมลใหม่น้องก็จดตรงนี้ไว้นะครับเวลาจะส่งอีเมลหากันก็พิมพ์ตรงนี้ลงไปมันก็จะส่งหากันได้นะครับถ้ามันคือยินดีต้อนรับปุ๊บก็คือผ่านนะครับต่อไปก็คือเข้าสู่ Gmail นะครับ มันก็จะโหลดมาให้นะครับ แค่นี้เองนะครับน้องๆก็จะได้ อีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับ ยากไหมไม่ยากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ก็จะมาสอนการเปิดอีเมลกับการส่งอีเมลต่อจากคลิปถัดจากนี้นะครับเอาเป็นคลิปดีกว่านะครับน้องๆจะได้ไม่งงนะครับ